สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็มาอัพแทน live stream วันนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็วันนี้ผมก็ ไม่ว่างถ่ายทอดสดอีกแกนะครับ ก็วันนี้คือวันนี้ก็ต้องรีบไปเรียนอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ ถือโอกาสเนี้ยผมมาทำคลิปพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับแพทอัปเดตที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ก็คือวันที่ 3 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือ GM เนี่ยได้มีการประกาศ วันปิดปรับปรุงเซิร์ฟแล้วนะครับ ก็คือจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับ นี่ครับถ้ามาอ่านประกาศนะครับ ก็คือ จะปิดปรับปรุงในวันที่ 3 กรกฎาคม เวลา 8 โมงเช้านะครับ น่าจะตามเวลาประเทศไทยนะครับ 8 โมงถึงบ่าย 2นะครับ แล้วก็ มีข้อที่2นะครับ ก็คือเรื่องของขยายเวลากิจกรรมชวนเพื่อนเล่นนะครับ เพื่อปรับเวลากิจกรรมให้เข้ากับเวลาการอัปเดตนะครับ จึงมีการขยายเวลากิจกรรมชวนเพื่อนเล่นที่ กำลังดำเนินการอยู่ณ ขณะนี้ให้ไปสิ้นสุดในวันที่ 3 กรกฎาคมเวลา 8 โมงนะครับ ชวนเพื่อนเล่นนี่น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะ น่าจะเป็นอีเวนต์นี้เนี่ยแหละ กิจกรรมชวนเพื่อนเล่นนะครับ ก็คือ น่าจะชวนเฉพาะคนที่ไม่ได้เข้าเกมนาน หรืออาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องของ เนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีประกาศไอ้นี่อีกนะ ก็คือถ้าใครที่ได้ติดตามประกาศ ซึ่งตอนนี้ GM มันเอาประกาศไอ้นั่นออกไปแล้ว ก็คือเรื่องของการเอาระบบไอ้นี่ออกนะ เรื่องของร้านค้าไอ้เนี่ยครับ เนี่ยครับ ร้านค้าหีบคุกกี้กับ หีบเพชรเนี่ย GM จะเอาออกนะครับ เห็นเขาว่าเอาออกนะเพราะว่า คือ GM เขาเขียนมาอย่างเงี้ยนะครับ ในประกาศอะแต่ในประกาศมันเหมือนเขาออกไปแล้วอะนะครับ ก็คือเพราะว่าเนื้อหาประกาศมันเขียนบอกว่า GM มันเอาระบบ potion เพิ่มร่างเข้ามาไง ก็เลยเหมือนเขาว่าเหมือนเขาจะเอาไอ้ร้านค้าเนี้ยออกอะนะครับ แต่ร้านค้าหีบเนี่ย น่าจะยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่เหมือนเดิม น่าจะอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าในประกาศไม่ได้เขียนไว้นะครับ ส่วนร้านค้าสมบัติ อันนี้ก็ ต้องดูอีกทีหนึ่งนะว่า GM จะเอาออกหรือเปล่านะสำหรับร้านค้าสมบัตินะครับ แต่ผมว่า ไอ้สองอันเนี้ย ผมว่าน่าจะมีโอกาสเอาออกนะ เพราะว่าใน GM อ่ะประกาศมันเขียนไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะมาพูดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของ คุกกี้รันสื่อคุกกี้หนีเตาอบนะครับ ถ้าใครที่ได้ติดตามแฟนเพจนี้นะครับ ก็คือ GM เอ้ยไม่ใช่ GM ดีแอดมินต้องเรียกว่าแอดมินถ้าเป็นใน Facebook อ่ะนะครับ ก็คือใน Facebook อ่ะเขามีการโพสต์บอกนะครับ ก็คือเรื่องของคุกกี้ตัวใหม่นะครับ นี่ครับ ก็คือ เขาเขียนบอกว่าความแสบซ่ากำลังจะมาพบทุกคนอีกไม่นานเกินรอ ก็คือคุกกี้รสส้มนะครับ น่าจะมาพร้อม patch อัปเดตใหม่นี่แหละ ก็คือวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับ น่าจะมาพร้อมอัปเดต patch ใหม่นะครับ ซึ่งคุกกี้รสส้มเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าความสามารถเนี่ยจะเหมือนกับ ภาคเก่าที่เราเคยเล่นไหมนะครับ พอผมไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย มีหลายคนบอกว่าพอเห็นคุกกี้รสส้มปุ๊บคิดถึงภาคเก่าเลยอะ่ะภาคร้ายที่เราเคยเล่นนะครับ แต่ก็มันก็เสียดายอยู่อย่างคือมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วอะ่ะเราก็ต้องทำใจเล่นต่อไปอะ่ะนะครับ คือมันน่าเบื่อก็จริงนะที่แบบมันไม่มีอะไรใหม่ให้เล่น แต่ก็ต้องยอมทำใจเล่นไปอะ่ะนะครับ แต่ ทางเกาหลีเนี่ยเขาก็ใจดีนะแบบไม่รู้ใจดีหรือว่ายังไงอะ่ะ ก็คือเอาคุกกี้ตัวเก่าๆอ่ะที่เคยอยู่ในภาคเก่าๆเนี่ยเอามาลงใน OvenBreak นะครับ มีหลายตัวนะที่แบบเอาคุกกี้ตัวเก่าๆที่เคยอยู่ใน CookieRun ภาคเก่าอ่ะเอามาลงในภาคใหม่นะครับ คือภาค OvenBreak นะครับ นี่ครับ นี่ผมว่าน่าจะเอาออกจริงนะ เพราะว่าใน Facebook Fanpage เขาบอกเนี่ยเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาอ่าน นี่ครับ อีกไม่นานนี้ร้านค้าหีบคุกกี้และ ร้านค้าเพชร จะหายไป ดังนั้นเพื่อนๆคนใดที่มีกุญแจอยู่รีบใช้ได้เลยนะ และสำหรับใครที่มีกุญแจและไม่ได้ใช้ก่อนหน้าที่ร้านค้าจะปิดตัวกุญแจเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนเป็น potion เพิ่มร่างแทน วันนี้ไปละ ต้องไปแข่งต่ออ๋อ ก็คือหมายความว่า จริงอย่างที่ผมพูดครับ ก็คือ หีบร้านค้าหีบคุกกี้กับ เพชรสัตว์เลี้ยงเนี่ย จะถูกนำออกจากระบบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ ถ้าใครที่มีกุญแจเปิดฟรีเนี่ย จะเปิดเลยก็ได้ หรือจะเก็บไว้ก็ได้ เพราะว่าถ้าเก็บไว้เนี่ย ระบบก็จะเปลี่ยนกุญแจเนี่ย เปลี่ยนเป็น potion เพิ่มร่างนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ ถ้าอยากได้ potion เพิ่มร่างก็ไม่ต้องเปิดใช้ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ potion เพิ่มร่างก็เปิดใช้ไปเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อ่ะคงไม่มีอะไรแล้วเนาะนะครับสำหรับประกาศนะครับ ก็ วันนี้ก็ไม่ได้ live stream ก็ขออภัยเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคมก็เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงเนาะว่า ผมจะว่าง live stream หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ปกติเนี่ยวัน เสาร์ผมลืมบอกไปก็คือนับตั้งแต่ ประมาณเดือนที่แล้วครับหรือเดือนนี้วะ วันนี้วันที่1กรกฎาคมคือเมื่อประมาณต้นเดือนหรือพฤษภาคมที่ผ่านมา ก็คือผมได้ตั้งแผนไว้ว่าทุกวันเสาร์เนี่ยผมจะไลฟ์ภาค OvenBreak วันอาทิตย์ผมจะไลฟ์ภาคไลน์นะครับก็คือสลับกันไปอ่ะนะครับก็คือไลฟ์ภาคสัปดาห์ละอาทิตย์หนึ่งไงนะครับก็วันนี้ภาค OvenBreak เดี๋ยวพรุ่งนี้ภาคไลน์เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าผมจะ ว่าง live stream ตอนเช้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติผมจะไลฟ์ที่โรงเรียนนะแต่ก็ต้องดู เน็ตเอื้ออำนวยด้วยว่าเน็ตที่เรียนผมอ่ะมันเอื้ออำนวยหรือเปล่าเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วที่ผมเคย live stream ที่เรียนไปอ่ะไลฟ์ไปได้ประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะเน็ตเริ่ม ไม่เอื้ออำนวยแล้วเน็ตเริ่มไปแล้วนะเพราะว่าคน แบบเล่นเน็ตกันเยอะไงทำให้เน็ตมัน ดึงกันอะนะครับอ่ะก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรพูดคุยแล้วเนาะวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องแพทอัปเดตที่กำลังจะถึงเนี่ยวันที่3กรกฎาคมเนี่ยนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่คุกกี้รสส้มจะมานะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของร้านค้า คุกกี้กับ เพชรเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็จะถูกนำออกจากระบบด้วยนะครับอ่ะวันนี้ไว้เท่านี้กันเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ